เราจะมา unbox กล่องจุ่ม Pop Mart เรือใน One Piece วิ อ้ายมาแล้ว หักทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะดิมจะมา unbox กล่องจุ่ม Pop Mart ที่เป็นเรือจากในเรื่อง One Piece อันเนี้ยมันคือตัวที่พอมันลงขายปุ๊บอะมันมีคนกดหมดตั้งแต่ 1 วิแรกอะแต่อันเนี้ยดิมไม่ได้กดมาจาก Pop Mart โดยตรงเนาะแต่ว่าดีมอะ pre เอาจากร้าน All Blue Toys เนาะเพราะว่าคือมั่นใจว่าถ้าเรากดเองอะยังไงก็กดไม่มีทางทันแน่นอนก็เลยตัดสินใจpre เอาคือมันจะมีส่วนต่างแบบสักนิดนึงอะแต่ก็ยอมเพราะว่าคิดว่ายังไงเราก็ไม่ทันแน่ๆเราก็คิดว่าถ้าไม่ได้อันเนี้ยน่าจะมาเสียใจทีหลังก็เลยpre ไปเอาละกันมาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะคืออันเนี้ยกล่องเนี้ยมันจะมี 12 ลายเนาะแล้วก็บวกกับ Secret 1 ลายก็คือตามนี้เนาะมันจะมี Thousand Sunny แล้วก็มีแมรี่เนาะแล้วก็มีบาลาติเอแล้วก็มีเรือของกราฟแล้วก็ของลอนะคะแล้วก็เรือของเอสแล้วก็เรือของแชงนะคะแล้วก็เรือหนวดขาวแล้วก็เป็นเรือของโบอาแล้วก็เรือของโรเจอร์แล้วก็เรือของบิ๊กมัมนะคะแล้วก็เรือของดากอนบวกกับอันที่เป็น secret อ่ะอันที่เป็น secret อ่ะคือเรือของบาโทโลมิวที่เป็นแฟนคลับของลูฟี่อ่ะเอาจริงๆถามว่าเรือที่เป็น secret ของเซตเนี้ยอยากได้ไหมอยากได้นะแต่ว่าถ้ามี secret อันนั้นอะเรือในนี้สักลำอะมันจะหายไปใช่ไหมทุกคนเพราะฉะนั้นรอบเนี้ยเราเลยมีความรู้สึกว่าไม่อยากได้ secret คือถ้า secret มันมาแทนเรือบางลำที่แบบเราไม่ได้ชอบอะอันเนี้ยยังโอเคไงแต่ว่าที่มันน่ากลัวคือถ้า secret มันมาแทนลำที่ชอบอะอย่างแบบถ้ามาแทน Thousand Sunny อย่างเงี้ยมาแทนแมรี่อย่างเงี้ยคือแบบคือไม่ได้เลยนะเราคงไม่ดวงดีขนาดที่ได้ secret หรอกมั้ง <laughs> เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเดี๋ยวจะตั้งกล่องให้มันสวยๆก่อนแล้วกันนะจ๊ะ <laughs> นี่ สวยแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกล่องแรกกันเลยดีกว่านะคะเดี๋ยวขอยกกล่องใหญ่บิ๊กบึ้มอันนี้ลงแล้วกันเนาะมันแบบว่ามันแบบเยอะมากใหญ่มาก อันแรกนะคะจะเป็นอะไรเรามาลุ้นกัน <laughs> แกะแล้วอะลืมรีวิวกล่องอันนี้แต่มันก็ไม่น่าจะต้องมีอะไรรีวิวมั้งเพราะว่ามันก็ลายเหมือนกับกล่องอันใหญ่เลยเนาะเรามาแกะกันต่อดีกว่าฮะไม่ค่อยได้แกะกล่องจุ่มด้วยอะมันแกะแล้วยังไงต่อเนี่ย เอื้อเอื้อ ทุลักทุเลมาก อันแรกนะคะก็คือ เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นการ์ด ขอดูการ์ดก่อนได้ปะ <laughs> นี่ ก็คือเรือของดากอนนั่นเอง เดี๋ยวดูอันข้างใน ว้าว อันแรกมาแล้วทุกคน อุ้ย อุ้ย เพิ่งรู้ว่ามันมีล้อ เฮ้ยเซอร์ไพรส์ก็คือแบบสไลด์ได้ ตลกอ่ะ ดูดิ แบบสไลด์ได้ด้วย <laughs> เฮ้ย อันนี้ไม่รู้มาก่อนโคตรเซอร์ไพรส์ <laughs> นี่นะคะลำแรกก็คือเรือของดากอน detail ดีมากเลยนะ เอาจริงๆ เดี๋ยวจะให้ทีมงานนะคะ ขึ้นแปะภาพเรือจริงๆในเรื่องเนาะ ซึ่งทีมงานก็คือ ฉันเองจ้า ฝากตัวฉันในอนาคตแปะด้วยนะ คือ detail แบบโคตรดีโคตรละเอียดอะทุกคน สวยมาก แต่คือที่เซอร์ไพรส์สุดอะคือมันมีล้อ ตลกอะรีบไปดูอันต่อไปดีกว่า พอคลิป unbox ที่ไรคือแบบสิ่งที่เบื่อเลยคือ ขยะมันจะแบบเยอะมาก แล้วต้องมานั่งตามเก็บทีหลัง คือแบบอันต่อไป คืออะไร เขาแกะกันยังไงอะทุกคน คือนี่ไม่ค่อยแบบ นี่ไม่เคยซื้อของ Pop Mart เลยเอาจริง ว้าย ว้าย เรือของแชง เรือของแชง อือ อือ ว้าวว้าวว้าว คือ detail ดีทุกลำเลยอ่ะ คือชอบไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ตรงเนี้ยทำดีมากเลยทุกคนที่มันเป็นแบบ มันเป็นเหมือนอะไรอ่ะ ไอ้เรียกไม่ถูกอ่ะ ที่มันอยู่ตรงกลางที่มันมีในทุกเรือ คือแบบมันทำแบบละเอียดแม้แต่ข้างในอ่ะ แล้วแบบข้างในก็คือมีลายไม้จริงๆด้วยแบบพื้นเรือ อุ๊ยโคตรดีอ่ะ แล้วคือแบบเขาลง detail ตรงแบบหัวมังกรตรงนี้ด้วยนะ อุ๊ยแบบดีอ่ะ ดีมาก นี่นะคะ แล้วก็มากับการ์ดเหมือนเดิม จริงๆข้อเสียของการเหมากล่องจุ่มอ่ะ มันคือแบบมันขาด feel ลุ้นของการเป็นกล่องจุ่มไปอ่ะ แต่ว่าข้อดีมันก็คือแบบเราจะได้ไม่ต้องแบบเสียตังค์หลายรอบนึกออกปะ ถ้าเกิดว่าเราแบบอยากได้ตัวไหนสักตัวแล้วมันแบบมันไม่ได้การันตีว่าจะได้อ่ะ แล้วเกิดแบบว่าได้ซ้ำขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแบบต้องเสียตังค์ต่อไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย แต่คือฉันก็ไม่ได้มีตังค์อะไรมากมายนะคะ ฉันแค่เป็นคนใช้ฟุ่มเฟือยแค่นั้น <laughs> อยากให้สปอนเข้าแล้วเนี่ย จะได้เอาไปซื้อ figure อะไรต่อ <laughs> มาแกะต่อ เดี๋ยวนะ อ๋อ นึกว่าแมรี่ ยังไม่ได้แมรี่สักที <laughs> อันนี้คือเรือของ S นะคะ แต่ว่าตอนนี้ไอสิ่งที่ลุ้นน่ะ มันก็คือการลุ้นว่ามันจะมีลำไหนหายไปหรือเปล่า แล้วก็มาแทนที่ด้วยลำของบาโทโลมิวหรือเปล่า นี่ เรือของ S ฮะ ชอบอ่ะ ชอบ detail ล้อของทุกอันเลยอ่ะ ตลกดีอ่ะ มันเหมือนเรือสไลด์อ่ะทุกคน <laughs> เมื่อไหร่จะได้เรือแมรี่ เมื่อไหร่จะได้ซันนี่ออกมา ลุ้น เดี๋ยวนะ เห็นมันสีสีแล้วตกใจ ตกใจกลัวว่าจะได้ไอ้บาโทโลมิว บาราติเอนะคะ นี่ อุ้ยน่ารักอ่ะ อุ้ยเรือบาราติเอโคตรน่ารัก คือแบบความสีเอยใดเอยอ่ะทุกคน คือแบบฉันน่ะชอบเรือที่มันเป็นแบบมันมีสีสันอะแล้วแบบอันนี้ซันจิมันก็เคยทำงานที่นี่ด้วยไง คือแบบความเป็นเรือของตัวเอกเราก็แบบตื่นเต้นเป็นพิเศษอยู่แล้ว อันต่อไป ต่อเนื่องฮะ ต่อเนื่อง กี่อันแล้ว 4 อันแล้ว อันที่ 5 แล้ว ตอนนี้จะเป็นอะไร อันที่ 5 จะเป็นอะไร ฮึบ อ้ายมาแล้วอ้ายมาแล้วแมรี่อ้ายอ้ายแมรี่มาแล้ว เร็วดิแกะเร็วดิอ้ายทุกคนแมรี่ ฉันชอบมาก อุ้ยอุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ แบวมาก คือแบบเหมือนมาก อุ้ย detail เหมือนในเรื่องมากเลยอ่ะ มีต้นส้มด้วย อันต่อไปดีกว่า คืออะไร happy แหละ แบบว่าได้เห็นแมรี่แล้วแบบ happy ฉันละเบื่อการแกะของตัวเองจริงๆ มันแบบมันเละมากอ้ายของลออ่ะจริงๆอ่ะก็เป็นตัวที่ชอบนะในเรื่องอ่ะ เพราะว่าแบบไม่รู้ว่ามันเท่แล้วก็มีหมีก็เลยชอบ ก็คือชอบเบปโปะแล้วก็เลยชอบลอด้วย ยังไงนะ นี่ เรือของลอนะคะ น่ารักมากอ่ะ สีเหลืองสดใส แต่ว่าบอกว่าเรือของลออ่ะ มันเหมือนมันมีความใช้วัสดุที่แตกต่างจากเรือลำอื่นนะทุกคน texture ที่สัมผัสอ่ะ คือมันมีความเย็นเหมือนเหล็กอ่ะ แต่ว่าเท่าที่เคาะดูอ่ะ มันก็เหมือนจะไม่ใช่เหล็ก ดีมอะบอกไม่ถูกว่ามันคือเนื้อแบบเนี้ยมันเรียกว่าอะไร แล้วพอความวัสดุที่ใช้อ่ะ มันมีความต่างจากลำอื่น มันก็เลยรู้สึกว่ามันมีน้ำหนักกว่าทุกลำเลยด้วยนะ อันต่อไป อันต่อไป เฮ้ย โมบี้ดิก เรือของพ่อ พวกเธอคงรู้แล้วสินะว่าฉันอะเมนใคร ใครจะไม่รักพ่อจริงไหม เฮ้ย แกะสักที เดี๋ยวจะไปหยิบกรรไกรมาแล้วเนาะ ถ้ามันจะแกะยากขนาดนี้ อู้ วู้ฮู้ โมบี้ดิก อุ้ย น่ารักอ่ะ ดูดิโคตรน่ารักเลยโคตรน่ารักเลยทุกคนชอบอ่ะฉันชอบความแบบตั้งแต่ในเรื่องแล้วอ่ะชอบความแบบมันเป็นวาฬยิ้มอ่ะคือแบบว่ามันดูเข้ากับพ่อที่เป็นคนแบบใจดีมากๆอ่ะอุ้ยน่ารักอ่ะโคตรน่ารักอ่ะแล้วมัน detail ตรงธงอ่ะทุกคนคือแบบเป็นรูปสัญลักษณ์ของเรือลำนั้นๆทุกอันเลยนะคือแบบดีมากครึ่งทางแล้วทุกคนครึ่งทางแล้วไม่กล้ามองอ่ะ ฮึบอุ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะเรือบิ๊กมัมคือแบบน่ารักกว่าที่คิดเยอะเลยอะในเรื่องอะมันก็มีความแบบเป็นสีเหมือนขนมหวานๆอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าคือพอมาเห็นอันนี้คือแบบมันน่ารักอะทุกคนมันน่ารักจริงมันน่ารักเกินกว่าที่คิดมากอุ้ยมันน่ารักจริงมันสีแบบสีขนมหวานมากฉันเจออันที่มันเหมือนจะเปื้อนๆนิดนึงอันนี้มันมีทำสีเปื้อนนิดนึงอะทุกคนแต่ก็ไม่ได้ซีเรียสนะแต่ทำไมของบิ๊กมัมมันค่อนข้างแบบว่าเปื้อนอยู่นะร่องระหว่างเนี้ยก็เปื้อนแต่ว่าก็นิดเดียวนะใดๆคือสวยอยู่ดีก็คือ detail ที่มันแบบเปื้อนนิดๆหน่อยๆอ่ะมันเป็น detail ที่แบบเล็กมากอ่ะมันแบบมันมองไม่เห็นอ่ะถ้าเกิดว่าแบบตั้งโชว์ไว้อะไรอย่างเงี้ย หักทุกคนโอ้ยดูดิมันหักออกมาเลยโอ้ โอ้พระเจ้าเฮ้ยมันหักได้ไงอะแต่แบบเมื่อกี้จับดูมันก็งอบแงบงอบแงบตั้งแต่แรกแหละอันนี้ไม่ไหวเด้อวางไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาเอากาวตาช้างติดบรรยากาศตึงแล้วพอมันหักมาปุ๊บตึงเลยดิฉันคือแบบอุ้ยมันน้อยอะทำไมมันหักอะอันต่อไปโรเจอร์นะคะเรือของโจรสลัดในตำนานหวังว่าอันนี้คงไม่เป็นอะไรนะเดี๋ยวพอแกะเสร็จน่าจะต้องมาเช็ค detail อีกทีแหละว่าแบบมันมีอันไหนที่แบบว่ามันเยินหรือเปล่ามันบ้งหรือเปล่านี่นะคะเรือของโจรสลัดโรเจอร์สีแดงแรงฤทธิ์ถ้าไม่แดงก็ไม่มีแรงแล่นเรือแต่คืออย่าง detail อันเนี้ยมันก็ไม่มีอะไรที่มันดูจะหักไงเนี่ยมีสมอตรงนี้ที่ค่อนข้างแบบว่าเสี่ยงนิดนึงแต่ว่าตรงอื่นนะมันก็ไม่ได้ดูมีอะไรที่มันงอบแงบนะมาที่3อันสุดท้ายแล้วทำไม Thousand Sunny ยังไม่ออกอีกนะมันก็ต้องมีแหละแต่ว่าทำไมมันยังไม่ออกนี่นะคะลำนี้ก็คือเรือของโบอา ฉันน่าจะต้องจับระวังระวังด้วยแหละแบบว่าเสียวคือถ้ามันงอบแงบอยู่แล้วแล้วมันแบบมันอยู่อย่างนั้นมันก็แบบยังโอเคอะนี่นะคะเรือของโบอามีน้องงือสองหัวตรงนี้คือหน้าตามองใกล้ๆแล้วแบบโคตรแบ๊ว <laughs> นี่เราก็มีตรงท้ายเรือเป็นแบบ detail งานละเอียดมากเลยนะ คือแบบว่าเป๊ะอยู่อะอ๋อแล้วก็มีสัญลักษณ์ของโบอาตรงธงเนาะมันจะเปื้อนๆนิดหน่อย สังเกตอะตั้งแต่ของบิ๊กมัมและถ้าอะไรที่มันแบบเป็น detail ที่มันจิ๋วมากๆอะอันเนี้ยจะค่อนข้างแบบว่าสีเลอะนิดนึงเนาะมาที่เรือสองลำสุดท้ายนะคะ ตัวไหนยังไม่ออกมีซันนี่กับของปู่กราฟยังไม่ออกเริ่มเสียวแล้วเนี่ยพูดจริงแต่คงไม่ได้แบบ เราคงไม่ได้อันนั้นหรอกนะ นี่มาแล้วฮะ มาแล้วเรือของปู่กราฟเรือฝั่งรัฐบาลนะคะนี่น้องหมางาบกระดูกตรงเป๊ะตามแบบเป๊ะๆสุดยอด อุ๊ยน่ารักอ่ะเพิ่งสังเกตว่าไอ้ตรงที่จับของไอ้ธงอันเนี้ยมันเป็นอุ้งตีนหมาด้วยอะแบบตลกอ่ะน่ารักอ่ะอุ๊ยของกราฟนี่น่ารักเหมือนของบิ๊กมัมเลยคือแบบน่ารักกว่าที่คิดมันแบบมันเป็นโทนสีที่มันแบบมันแบ๊วอ่ะทุกคนแบบแดงกับฟ้าแล้วพอมันมาอยู่ในแบบของเล่นแบบเนี้ยมันเลยดูแบบ super cute คือแบบว่าเพิ่มความน่ารักขึ้นอีก10เท่าแล้วระหว่างที่แบบเราแกะอันต่อไปเรื่อยๆใช่ปะแล้วเราแบบวางเรือลำที่แกะไปแล้วอยู่ข้างหน้าคือแบบพอเวลากระแทกโต๊ะทีก็คือแบบมีเรือสไลด์ไปสไลด์มาอยู่ข้างหน้าตลอด <laughs> กล่องสุดท้ายแล้วนะคะ กล่องสุดท้ายแล้ว เธอจะไม่ให้ฉันได้เจอกับซันนี่ง่ายๆใช่ไหมล่ะ ส่องก่อนกลัว <laughs> แต่ว่าสบายใจได้แล้วนะคะเราไม่ใช่คนที่โชคดีขนาดนั้น <laughs> เย้ซันนี่ออกแล้วทุกคน ลำสุดท้ายเลยอ่ะแบบทำใจแป้วอยู่อ่ะนี่ซันนี่น้อยแต่พูดถึงอ่ะก็อยากเห็นไอเรือบาโทโลมิวเหมือนกันนะนี่ อุ้ยขอชื่นชมเองก่อนจะโชว์กล้องนะทุกคนคือแบบมันน่ารักมากน่ารักอ่ะโอ้ ใจเจ็บว่าน่ารักอ่ะน่ารักจริงน่ารักมากทุกคนดีมากประทับใจมากดีดีแบบ บรรยายเป็นคำพูดไม่ได้จริงๆ สีสันสดใส น่ารัก แล้วก็ไม่มีตรงไหนงอบแงบ แล้วก็ detail เรื่องสีก็มีเปอะนิดนึงเนาะ น่าจะเป็นทุกอันแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้สังเกต แต่ก็ไม่เป็นไรแค่สีเนาะ น่ารักมากทุกคน โคตรน่ารัก และนี่นะคะก็คือเรือทั้งหมดจากคอลเลกชันเรือในเรื่อง One Piece เนาะ ซึ่งสรุปแล้วถ้าไม่นับเรื่องการหักแบบคาดไม่ถึงเนี่ย ก็ถือว่าโดยรวมออกมาดีมากเลยนะ คือทำออกมาทั้ง texture เอยทั้งแบบ detail แต่ละอย่างเอยเนี่ย คือทำออกมาเป๊ะมากๆ ดีมากๆ แล้วก็อย่างที่บอกที่เซอร์ไพรส์คือมันมีล้อเนี่ยแหละ แต่ปัญหาก็คือการมีล้อเหมือนกัน ก็คือพอมันมีล้อแล้วจะตั้งยังไงเนี่ยแหละ <laughs> คือแบบจะตั้งยังไงก่อน ตั้งยังไงให้มันแบบอยู่นิ่งๆอ่ะ คือถ้าตั้งเฉยๆอ่ะมันก็อยู่นิ่งๆแบบนี้ได้เนี่ยแหละ แต่ปัญหาคือถ้าสมมติเราเผลอไปโดนโดยไม่ได้ตั้งใจอ่ะ คือแบบแค่แบบนิดเดียวเห็นไหม มันก็แบบมันก็สั่นแล้ว มันก็เลื่อนแล้วอ่ะทุกคน แล้วก็ความรู้สึกส่วนตัวที่ตัดสินใจเหมางานนี้มาเลยเนาะ คือรู้สึกว่ามันคุ้มมาก คือลำมันใหญ่ด้วยอะแล้ว detail แต่ละอันคือแบบแน่นมาก คือเขาเก็บรายละเอียดดีมาก แล้วก็เรือทุกลำคือมันมีน้ำหนักหมดเลย มันไม่ใช่เรือแบบก๊องแก๊งก๊องแก๊งแบบของเล่นขนาดนั้นอะแต่ว่าตอนเนี้ยสิ่งที่อยากเห็นคืออยากเห็นเรือของบาโทโลมิวว่ามันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง คือถ้าสมมติว่าใครซื้อเซตนี้เนาะแล้วได้เรือของบาโทโลมิวอะเอามาบอกกันหน่อยเนาะในแฟนเพจก็ได้หรือว่าทัก DM ใน IG มาก็ได้เนาะเอาภาพมาอวดกันได้นะคะแล้วก็เล่าด้วยว่าบาโทโลมิวมันมาแทนที่เรือลำไหน <laughs> ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากสนับสนุนค่าขนมเล็กๆ น้อยๆนะคะ สามารถ Super Thanks ได้นะคะ ยังไงวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย